ก็เมื่อใส่ฟันเข้าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับฟัน ฟันแท้ครับฟันตามธรรมชาติเลยการใช้งานก็ดีผมผมผมแนะนำให้เพราะว่าผมเป็นคนไข้ประจำที่นี่จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็ใส่ฟันแทบจะครบหมดทุกซี่แล้ว สวัสดีครับผมนายเทอดทูนธีรศาสตร์ อายุเจ็ดสิบสองปี เดินทางมาจากที่บ้านซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านเมืองเอก จังหวัดปทุมธานีนี่เองครับผมรู้จักคลินิกเดอะเดนเพราะภรรยาผมครับเป็นคนแนะนำให้ผมมาทำฟันที่นี่เนื่องจากเขาทำอยู่ประจำที่นี่ผมก็เห็นว่ามันใกล้บ้านดีผมก็เลยลองมาทำครั้งแรกแล้วก็รู้สึกว่ามันสะดวกสบายดีเดินทางจากที่บ้านมาที่นี่แล้วก็เห็น คลินิกที่นี่ แล้วก็ใหญ่โตดีมีหมอคุณหมอหลายหลายท่านก็เลยชอบที่นี่ก็เลยมาทำบ่อยครับ ครับก็เมื่อใส่ฟันเข้าไปแล้วเนี่ยก็เหมือนกับฟัน ฟันแท้ครับฟันตามธรรมชาติเลยการใช้งานก็ดีแล้วก็ก็อะไรต่ออะไรก็ดีหมดนะครับดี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 ทุกอย่างครับ ก็ดีครับก็ขั้นตอนการรักษานี่รอบคอบมากคือทุกครั้งที่คุณหมอจะทำอะไรนี่ก็ต้องมีเอ็กซเรย์ก่อนแล้วก็แจ้งให้เราทราบถึง อะไรว่าจะทำยังไงค่าใช้จ่ายเป็นยังไงจะใช้เวลาเท่าไหร่อะไรต่ออะไรละเอียดมากครับก็เลยมีความรู้สึกว่าที่นี่เป็นระดับ ระดับดีครับ professional ดีครับ ถ้าท่าน ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฟันท่านอื่น ถ้าท่านอยากจะหาคลินิกที่ทำฟันของท่านให้กลับสู่สภาพเดิมได้อย่างเงี้ยครับก็ลองมาใช้บริการที่คลินิกเดอะเดนที่นี่นะครับผมผมผมแนะนำให้เพราะว่าผมเป็นคนไข้ประจำที่นี่จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยก็ใส่ฟันแทบจะครบหมดทุกซี่แล้วก็มีความรู้สึกว่าดีมากครับนะนะผมยังขออยากจะแนะนำว่าถ้าท่านยังยังหาคลินิกทำฟันที่ที่ไหนไม่ได้ถูกใจก็ลองมาใช้บริการที่เดอะเดนนี้ดูครับ